นี่แหละครับมาดูมวยคู่นี้นะครับคู่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือกระเหรี่ยงไทยนะครับกอเพชรสุทธิพงษ์น้ำเงินนะครับคิวทองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับกาแฟคอฟฟี่ฟาร์มนะครับเป็นกาแฟชุมพรศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หกข้าวเกรียบกุ้งฟูชินะครับกรอบเต็มร้อยอร่อยเต็มคำนะครับก็มีวางที่แมคโครโลตัสนะครับบิ๊กซีซีเจ แล้วก็ช้อปปี้ลาซาด้าด้วยนะครับแล้วก็จิวเจิ้งผูเซินเจียวหนังนะครับคุณสายชนชัยเพชรกุลนะครับไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวแล้วก็ริดดาร่านะครับรถกระบะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ครับ
มาแล้วครับคู่ที่สองของทุกท่านนะครับ ทางแปดของเราในวันนี้ครับ กะเหรี่ยงพันดุจากอมก๋อยเชียงใหม่ครับกะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์นะครับตัวเล็กหัวใจใหญ่นะครับจากอมก๋อยเชียงใหม่ครับ มีคุณการนิธิ เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับมีคุณสายชนเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนควบคุมดูแลการฟิตซ้อมครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกอเพชรสุทธิพงศ์นะครับค่ายนี้อยู่ที่อมก๋อยเชียงใหม่ครับ ต้องขึ้นไปบนดอยนั่นแหละครับ วันนี้เจอกับทางด้านของคิวทองเกียรติทรงฤทธิ์ สิบหกปีจากอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ มีคุณเบนเกียรติทรงฤทธิ์เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์อ่าเนี่ยครับเป็นลูกศิษย์ของศักดิ์เล็ก นะครับนั่นคือประวัติแล้วก็โปรไฟล์ครับได้ช่วงได้รูปร่างแล้วครับทางด้านของคิวทองครับ
ขอบพระคุณโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับอยากได้รถทุกรุ่นสวยๆต้องคิดถึงโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับรถโตโยต้ามีหลากหลายรุ่นเป็นรถมหาชนของคนไทยอยู่แล้วครับเป็นรถสันดาปเบอร์หนึ่งของประเทศไทยของเราและก็ของทั่วโลกนะครับก็อยากได้รถสวยๆของโตโยต้าต้องคิดถึงเคมอเตอร์นะครับยี่สิบเอ็ดสาขาสิบเก้าศูนย์บริการครับบริหารงานโดยตระกูลสมภพรุ่งโรจน์นำโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โทรไปก่อนได้ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าและก็ขอบคุณครับเหลียงเซ็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกายครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวแล้วก็ยาดองเหล้าเสือสิบเอ็ดตัวโดยในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญนันท์รวมไปถึงลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งนะครับของบริษัทบางกอกออโตพาร์ทจำกัดคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า ห้า สาม สาม เก้า
เอาละครับขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงนะครับสำหรับการสนับสนุนครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านแหละครับ ซ้ายกับขวาอีกหนึ่งคู่ครับ ท้าดวลชวนแรกครับท้าดวลชวนทะเลาะแล้วครับกะเหรี่ยงไทยนะครับตัวเล็กหัวใจใหญ่นะครับ ตัวจี๊ดแล้วครับของรุ่นนี้เวทนี้น้ำหนักนี้ของมวยดีวิถีไทยแข้งขวาหมัดขวามาแล้วครับ คิวทองนะครับลูกศิษย์ของศักดิ์เล็ก อ่า ซ้ายทั้งแถบนะครับ อ่าอาจจะถึงตัวยากหน่อยครับยกต้นๆนะครับ
ต้นต้นอึดอัดแน่เนาะ กะเหรี่ยงไทยครับ เพราะว่าคิวทองนี่ก็ถือว่านอกจากได้สรีระรูปร่างแล้วก็ถือว่าเป็นนักมวยที่จัดจ้านมากๆนะครับเนี่ยครับสาดแข้งซ้ายสวยมากครับยืนมวยสวยครับ กะเหรี่ยงไทยต้องลงทุนแหละครับ เล็กกว่าสั้นกว่าได้ยังหนาครับโอ้ยโดนแข้งซ้ายขึ้นก้านคอเตะขาไปครับกะเหรี่ยงไทยยังไม่ถึงตัวเท่าไรนักครับ
นั่นแหละครับไม่มีเกียร์อาครับรายนี้กะเหรี่ยงไทย ไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วครับแข้งขวาหมัดขวาหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา เอาละครับก่อนที่จะตามยกต่อไปครับท่านผอ.พิทยารัตนพันธ์นะครับนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้ครับ ขอเชิญชมนะครับศึกชิงแชมป์ป้องกันแชมป์สมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้ครับ ในวันเสาร์ที่เก้าสิงหาคมนี้ครับเจอกันที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่นะครับ มีชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ของสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้หลายคู่นะครับวันเสาร์ที่เก้านะครับก็คือสัปดาห์หน้านะครับเจอกันที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ครับไปกันต่อครับบนเวทียกที่สองครับ
ฝากอีกหนึ่งรายการแล้วกันนะครับ ในช่วงที่อาวุธยังไม่ได้ ใส่กันยับนะครับก็วันเสาร์ที่เก้าสิงหาคมนะครับศึกยอดมวยอีสานสถานแผ่นดินโดยท่าน พระท่านดรสุทินคลังแสงครับอดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนที่สี่สิบสองของประเทศไทยครับมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลจัดมวยดีทีเดียวนะครับที่อาคารพละศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามครับชูเจริญอบจมหาสารคามครับเจอกับกัปตันเพชรยินดีอาคาเดมี่พร้อมมวยดังเทพตราครับลูกนิมิตก็ไปด้วยนะครับลูกนิมิตสิงห์คลองสี่จะดวลเข่ากับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับดูฟรีครับรายการนี้ครับเก้าสิงหาคมนี้ครับ
เอาละครับยิ่งใหญ่ๆยิ่งนะครับ โดยการประสานงานนะครับของท่านผู้กองรันแหละครับร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลแข้งซ้ายมาคิวทองครับ สายเนียนๆแล้วครับ สายทั้งแถบนะครับสายทางเดียวครับสายช้ำแล้วครับสายธรรมชาติครับขวานี่มีไว้ยืนเลยครับ รูปร่างดีโครงสร้างดีครับเดี๋ยวดูนะครับว่าทางด้านกะเหรี่ยงไทยถึงตัวได้ไหมแม่เนี่ยครับ อ่าพอจะถึงตัวครับพลิกออกข้างแล้วครับทางด้านของคิวทองครับ เดี๋ยวดูว่าทางด้านกะเหรี่ยงไทยจะไล่จนกระดานได้ไหมจัดเจาะได้ไหมดึงอีกแล้วครับ อ่า เอาละครับมา ได้รูปร่างมาชดเชยแล้วครับทางด้านของคิวทองนะครับ ขยับเข้าไปครับเอาละครับต้องเดินถึงถึงกว่านี้นะครับทางด้านของกะเหรี่ยงไทยครับ ไม่นั้นเนี่ยเนี่ยครับแข้งซ้ายครับ ขยับปุ๊บแข้งซ้ายแล้วครับ อ่า
อ่ะขยับไปอีกติดไปเรื่อยนะครับทางกะเหรี่ยงไทยแต่ว่าคิวทองก็มีตีน แล้วก็รูปร่างแกดีด้วยนะครับอาเปียกขอบคุณด้วยนะที่ส่งไลน์มาให้ดูนะครับในนามของโอเชียนนำวันยี่สิบสองนะเอาพักผ่อนหย่อนใจไปกันเอ้ามาดูนะครับกะเหรี่ยงไทยกับคิวทองลุ้นเลย
เดินไปเรื่อยนะครับอัดไปเรื่อยครับกะเหลี่ยงไทยครับ คิวทองมาโดนหมัดขวาของกะเหลี่ยงไทยครับ อ่ะเบียดไปเรื่อยครับเตะขวาไปเข่าขวาโต้ ต้องระวังคออย่างเดียวครับกะเหลี่ยงไทยครับ ถ้าเกิดโดนก้านคอเข้าไปนี่ก็ยุ่งนะครับแต่ณตอนนี้นี่ถือว่ากดดันทางด้านของคิวทองได้ดี อ่าแต่ว่าแข้งสวยเลยนะครับคิวทองครับ รอดักรอเตะเอาหมัดขวาเตะขวาได้เตะซ้ายมาครับ
นั่นแหละครับ รูปร่างดีครับยืนมวยสวยทรงสวยงามนะครับ ในขณะที่กะเหรี่ยงไทยครับอย่างที่เรียนไปครับเน้นสุดอย่างเดียวแล้วครับรายนี้ไม่มีทรงครับ เอาละครับเอาละครับเกาะในได้แล้วข้อขวาเด้งเข้าไปครับเอาเอาเอาละครับศอกขวา เอาละครับ เริ่มมาเยอะขึ้นแล้วครับทางด้านของอาวุธของกะเหรี่ยงไทยครับถึงตัวได้แล้วเกาะในได้แล้วครับอ่านำเกิงมีศาสตร์แยกออกมา อ่าพลิ้วได้พลิ้วไปครับหมดยกไปชมสิ่งดีๆที่น่าสนใจครับเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันต่อ
นี่เลยครับมาดูภาพช้าก่อนเลยนะครับแหมคู่นี้ก็ซัดกันนัวเนียเลยนะครับฝ่ายแดงกะเหรี่ยงไทยน้ำเงินคิวทองนะครับ นี่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเลขาชูชีพปีโภคาด้วยอุทัยทัพภาษานะครับดรช้างด้วยนะทนายยุทธการปราโมททองศรีด้วยผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวางด้วยนะครับ แล้วก็จิ๋วเจิ้งปูเซนเจียวหนังคุณสายชนชัยพสกุลนะครับสจหลายสจเอกแล้วก็ออสเสรีเพชรบุรีด้วยนะครับ
ขอบคุณพรยาปะคอตรากาไก่และก็ยากุมารตรากาไก่นะครับโดยแพทย์หญิงณัฐพานีทัศนพงศ์ครับโทรศัพท์ก็ศูนย์ ห้า หก สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าจิวเจิ้งกูเซินเจียวหนังครับคุณสายชนชัยพัฒสกุลศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่แล้วก็ขอบพระคุณครับ ยาแผนตราเสือสิบเอ็ดตัวแล้วก็ยาดองเหล้าเสือสิบตัวโดยนายห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์
เอาละครับไปกันต่อบนเวทีแม่บิดเหลี่ยมนี้สวยครับทางด้านของคิวทองนะครับ ก็ตอนนี้ท่านนายกสมชาติเดชดอนครับสตเมจีรัตยาผอนิยมกิจนองสวงครับ คนมวยของภาคอีสานแล้วครับ เห็นอยู่หน้าจอทีวีครับเป็น เอฟ ซี ของพวกเราแล้วครับติดตามเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เอาละครับบิดล้มอีกแล้วครับ อ่ากะเหรี่ยงไทยครับ อยู่ด้านล่างสองครั้งแล้วนะครับอ่า ลุกขึ้นมาก็เรียกว่าถึงตัวอย่างเดียวแล้วครับรายนี้ ไม่มีเกียร์อยู่แล้วครับท้าดวลชวนทะเลาะที่วงในยังตีไม่ได้ครับแยกออกมาครับ
มีความเป็นมวยนะครับทางด้านของคิวทองครับเพียงแต่ว่าลูกอึดลูกทนเท่านั้นเองครับคือเครื่องหมายคำถามครับเพราะว่ากะเหรี่ยงไทยก็บดไปเรื่อยครับเอาหมัดขวาครับกะเหรี่ยงไทย แหม่หมัดนี้คล่อมไปครับเจอเข่าของกะเหรี่ยงไทยเข่าซ้ายครับ แหมแยกออกมาครับดับเพลิงมีศาสตร์ครับ กะเหรี่ยงไทยลุยต่อครับต่อยขวาลำตัวครับเข่าขวาตามไปครับ อ่ะคอคออ่อนไม่ได้นะครับคออ่อนไม่ได้อ่าอ่ะต้องต้องฮึดขึ้นมาเอาหมัดขวาครับเข่าขวาของกะเหรี่ยงไทยครับ ตีขวาไปครับคิวทองโต้ยังไงครับเจอเข่าขวาของกะเหรี่ยงไทยอ่ายังตอบโต้ลำบากอยู่ครับแยกออกมาครับ
เอาละครับลุยต่อครับ ต้องไม่มีช่องไฟแล้วครับทางด้านของกะเหรี่ยงไทยนะครับหมัดขวาอ้าวโดนหมัดโดนหมัดแล้วคิวทอง อ่าเล่นเอาขาสั่นไปเหมือนกันนะครับ แน่นอนว่าถ้าวงนอกคิวทองพริ้วอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวงในเนี่ยครับเอาถึงตัวลุยไป อย่างที่เรียนไว้ครับกะเหรี่ยงไทยตัวนี้นะครับ ตัวเล็กหัวใจใหญ่แล้วครับ อ่า นี่ชั้นดีนะครับพันดีนะครับจ่าฝูงครับเบอร์ต้นของมวยดีวิถีไทยเนี่ยครับยังไม่สนแล้วครับตอนนี้ดับเครื่องชนเอาละครับ วงในครับพลิกมา โอ้โหแข็งแรงมากๆครับกะเหรี่ยงไทย
เอาชนอย่างเดียวเลยนะครับกะเหรี่ยงไทยแดงน้ำเงินคิวทอง แหมปาเปียกปาเปียกคุณปัญญาทองไทยชมปอกมาเลยต่อยมันมากมากจากโอเชียนของมันยี่สิบอ้าวลุ้นเลยลุ้นเลยล็อกไว้มานี่เลยครับ อย่าหมดนะอย่าหมดนะอย่าหมดนะกะเหรี่ยงกันชนอย่างเดียวครับ
เนี่ยครับตีของแกไปเรื่อยครับ เริ่มเถียงน้อยแล้วนะครับเพราะว่ากะเหรี่ยงไทยถึงตัวครับคิวทองแข้งซ้ายไม่ออกแล้วครับ อ่าเตะขวาไปครับยกบังได้ครับเอาศอกซ้ายครับแหมหวังหวังตรงนี้เลยนะครับอาวุธลับ อ่าในในก็พยายามยกบังครับ อ่ารอรอมาบวกศอกรอมาสาดแข้งสู้ อ้าวโดนถอกขวาลำตัวครับชักจะชักจะตัวอ่อนตัวงอแล้วครับเนี่ยครับโดนขวาโดนขวาครับ โอ้โห หนึ่งนี่ก็เป็นพระเอกเลยนะครับสองนี่ก็ยังไหวอยู่ครับสามนี่โดนบทหนักๆนี่แม่ทำท่าไม่ดีครับทางนั้นโอ้นี่ครับน้ำลายน้ำลายเหนียวคอครับอืมระฆังช่วยของแท้เลย
เลยครับมาดูภาพช้าก่อนครับแม่กระเรียงไทยก็โหดจริงๆนะครับนี่กระซวกเลยนะครับแม่เล่นเอาคิวทอง ล้มลงไปโดนนับเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับบังมีน้องจอกด้วยหรือว่าคุณพี่ชัยโกฏตระกูลนะครับที่ชมรายการนี้อยู่แล้วก็ป๋าเปียกด้วยนะคุณปัญญาทองไทยจากโอเชียนมวันด้วยนะครับเอ้าใส่เลยทีเดียวงอแล้วแต่เผอิญระฆังช่วยก่อน
อ่าแล้วครับ อ่า เกือบไม่รอดแล้วครับได้คุณพระระฆังช่วยเอาไว้นะครับทางด้านของคิวทองนะครับตามต่อครับ จบแบบไหนจบอย่างไรครับคู่ที่สองทางช่องแปดในวันนี้ครับก่อนที่จะตามยกต่อไปนะครับ โปรโมเตอร์แขกคงวารีครับขอเชิญชมนะครับศึกมวยมันวันกำนันผู้ใหญ่บ้านครับวันอาทิตย์ที่สิบก็คือวันนี้นะครับอ่าสัปดาห์หน้านะครับ เจอกันที่สนามมวยเทศบาลตำบลหัวดงนะครับอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์การนี้จัดโดยบุญธรรม ออโต้เซอร์วิสสนับสนุนโดยท่านนายกอ้วยนะครับนายกสำราญเอื้อจิรวานิช สมชายลูกชิ้นพอรอครับอ้าวไปกันต่อบนเวที
มารวมหมัดสู้นะครับนี่ครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะครับคิวทองครับมันต้องฮึดขึ้นมาหน่อยครับอาชีพก็มาแล้วนะครับซ้อมก็ซ้อมมาแล้วครับเพราะฉะนั้นนี่ไม่สู้ได้ยังไงครับ คือยอมซะอย่างเดียวนี่ก็เจ็บมากเจ็บน้อยแหละครับมวยอ่า อ่าต้องต้องต้องสู้ครับอย่างน้อยคู่ต่อสู้ก็ยังได้เจ็บบ้างแต่ว่าแหมกะเหรี่ยงไทยกะเหรี่ยงไทยครับ แข็งแรงครับคิวทองก็ไม่อยากจะลุกแล้วครับ อ่ะต่อยขวาลำตัวครับแทงเข่าขวาครับ โอ้แล้วบิดมาคอพับคออ่อนแข้งขามันอ่อนปวกเปียกไปหมดแล้ว อ้าวต่อยขวาลำตัวต่อยขวาครับหมัดขวาครับอ้าวบวกคืนเอาล้มไปเอง
ตุ๊กตาล้มลุกเลยเอ้าล้มอีกแล้วโอ้โหคิวทองโอ้เอาแต่ว่าใจถึงนะใจถึงนะเอาทำท่าเอ้าเอ้าเอ้ากระเรียงอย่าล้อเล่นนะกระเรียงเอ้าดวลเลยนะครับดวลเลย
เอาละครับมาถึงตรงนี้ใครดีใครอยู่แล้วครับล้มอีกแล้วครับทำท่าจะลุกไม่ไหวครับเอานับนับที่สองแล้วครับ อ่า น่าจะหมดแรงนะครับทางด้านของคิวทองครับ อ่าลุยต่อครับสองยกสองนับไปแล้วนะครับ แข้งขานี่มันอ่อนไปหมดแล้วครับอ่าแข้งขวามัดขวาครับเดินแล้วครับสักครู่ที่ผ่านมาอ่าไม่ไหวครับไม่ไหวสุดท้ายยุติการชกเลยครับ อ่าเนี่ยครับจบยกสี่ครับคู่ที่สองของการถ่ายทอดสด ทางช่องแปดของเราในวันนี้ครับ ยังแข็งแรงแข็งแกร่งและก็ดุดันเหมือนเดิมเลยครับทางด้านของกะเหรี่ยงไทยครับ นี่คือตัวเล็กหัวใจใหญ่ครับตัวจี๊ดเลยครับ เนี่ยครับพันดุจากอมก๋อยเชียงใหม่นะครับหัวแถวแล้วครับจ่าฝูงของรุ่นนี้เวทนี้น้ำหนักนี้ของมวยดีวิถีไทยเขาเลยครับ
ก็
มวยดีวิถีไทย